มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทีน่าเปิดประเด็นใหม่ดาราสาวขายกระเป๋าปลอมให้ กรรชัยรู้แล้วยังตกใจค่ะ จากกรณีดราม่ากระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดังนะคะ หลังจากที่นางสาวจิดาภา ชีนารักษ์หรือว่าชมพู่ ได้ขายกระเป๋าแบรนด์เนม Hermes ที่ซื้อมาในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทให้กับร้านที่รับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง ของคุณภาพัฒน์ระหงหรือว่าทีน่า ในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ภายหลังจากที่ร้านรับซื้อกระเป๋าใบนี้ไปแล้วกลับบอกว่าเป็นของปลอม อีกทั้งยังขีดเขียนบนกระเป๋านะคะ ถึงขั้นท้าพิสูจน์ด้วยเงิน สองล้านบาท พร้อมทีน่าแม่ค้าออนไลน์ยังประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์ ถ้ากระเป๋าเป็นของปลอมค่ะ ล่าสุดนะคะ ยี่สิบ ธันวาคมรายการโหนกระแส โดยดำเนินรายการโดยคุณหนุ่มกรรชัยได้เชิญทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยนะคะ เพื่อหาบทสรุปของเรื่องนี้ ซึ่งทางด้านคุณชมพู่ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ต้องได้ค่ากระเป๋า สองล้านเท่านั้นตามที่อีกฝ่ายได้พูดเอาไว้ ไม่ใช่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน โดยโอนเงินคืนแล้วเพราะว่าเราไม่ยินดีจะรับเงินส่วนนี้ ขณะที่ฝั่งของคุณทีน่าเผยว่าถ้าทุกคนจะให้เปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์ โดยพรุ่งนี้จะไปเปลี่ยนที่เขตเลยค่ะ ส่วนเรื่องเงิน สองล้านคงไม่ได้เพราะว่าตกลงกันที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เราก็แค่พูดไปเรื่อยค่ะ ไม่ได้ต้องการท้าทายใคร ยอมรับว่าเราพูดผิดพลาด ถือเป็นบทเรียน และเราใจร้อน ไม่ได้เช็คให้ลึกๆค่ะ ทั้งนี้นะคะ บางช่วงบางตอนนะคะ คุณทีน่ายังได้เปิดเผยอีกว่า เคยรับซื้อกระเป๋ามือสองจากคนในวงการท่านหนึ่ง เช่นกันนะคะ บอกว่าราคา สามแสน บาท ปรากฏว่ามันเป็นของปลอม เพราะความเชื่อใจจึงรับซื้อเอาไว้ และยืนยันว่าเป็นของปลอมเพราะมีการส่งตรวจสอบที่ต่างประเทศ ช็อตนั้นทำเอาพิธีกรหนุ่มรู้แล้วยังตกใจ ลั่นกลางรายการค่ะ ทีน่าเปิดประเด็นใหม่นะคะ ดาราสาวขายกระเป๋าปลอมให้ กรรชัยรู้แล้วยังตกใจ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ